เปิดดูซิจะ กินอะไร
Ja, är det någonting du gillar?
หนูสั่งอะไรอ่ะ
Jag gillar pasta carbonara.
หนูสั่งอะไรดูดิเอามาเปิดให้มีอะไรบ้าง
Nej.
Har du inte?
มีอะไรบ้างคะ
Det här är spanskt.
โอเคโอเค
Jaha, spansk.
ให้ป้าป้านานา ดูไปสิว่าเขามี
Så att det är typ smårätter.
อะไรบ้าง
Nachos,
ให้ป้าป้านานาดูสิว่า
bläckfisk, skinka med ost,
อ่ะ
osttallrik, oliver.
โอเค
Vad är nachos?
Kan jag ta den då?
Har det?
พ่อกับลูก
Åh nej, det är
Jag kan äta jalapeno.
Okej. Jag testar.
พ่อกับลูกกินอะไร What did you do ออสการ์โคลา
Va?
โคลา What did you do โคลา
Google.
อิซาเบลแฟนตา อยู่กินอะไรที่รัก
Ja.
อยู่กินอะไร
Jag ska dricka öl.
โอ้นี่มาหาหนูนากับมัมม่าหนูนากับมัมม่า
Nachos med guacamole.
มากินข้าวมามื้อนึงอะไรจ้ะมา กินข้าว
Guacamole är gröna.
พาลูกๆมา กินข้าว
Som du tycker om.
Gröna.
กันแล้วก็สิแยกย้ายกันยังตอนเย็นมาอีกประมาณ2 ชั่วโมงแอนนากับโยเนตก็สิมา
Ja.
ตอนนี้7 โมงสวีเดนเนาะค่ะเบิ่งนาฬิกาก่อนเด้อ
Oxfilé.
Det kan jag ta. Ostfilé, det är det. Kan jag ta.
Och det är små spetsar.
Ja, det kan jag ta.
ก็เบิ่งนาฬิกาอ้าวข่อยง่วงนาฬิกาผิดเอ้ยหาทางดากเอ้ยบ่ายโมงนี่แหละเที่ยงเที่ยง
Eller frässtrimlad biff med vitlökscitron.
เที่ยงเที่ยงก็กล้วยแหละพี่น้อง
Den tar jag med.
ใช่ไหมหนูกินอะไร คะ
Jag vill ta oxfilé.
Ja.
เมนูให้ป้าป้านาสิเมนูฝรั่งเป็นแบบ
Fläskytterfilé på rostat bröd med aioli.
ไหน อยู่ห่างคือจังห่างสยามพารากอนแหละพี่น้องห่างไงมันเปิดไหมเนี่ยห่างนี่เปิดบ่ทันโดนดอกเนี่ยห่างมองเนี่ยอ๋อห้างใหญ่ๆคิดว่าอาหารอร่อยนะคะอาหารไม่อร่อยค่ะสู้ร้านเล็กๆไม่ได้เอาอันนี้บ่ได้คิดตัวแม่นอีหลีขนาดเฮาไปกินข้าวยวนห้างใหญ่ๆคือกันห้างใหญ่ๆยวนกรุงเทพเนาะบ่แม่นปากเป็ดอยู่สยามคือการสยามพารากอนค่อยไปกินน่ะไม่ได้แซ่บเลยแพงกับแพงบ่แม่นอีหลีพี่น้องนี่แหละเขาถึงได้เรียกว่าอย่ามองแต่ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์บางอย่างสวยแต่ไม่แซ่บก็มีพี่น้องไปแล้วจ้ารายงานตัว <laughs> ความจริงใช่ไหมคะน้องนะจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ